เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมในเหรียญมา ลิ BSC Price นะครับผมลองเข้าไปดูแล้ว ใช่อันเดียวกันปะวะไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ M E M N E B อาจจะไม่ใช่เหรียญตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับ เป็นไปได้ว่าอยู่ใน CoinMarket อันนี้เคยดูแล้วแน่ๆแหละฝันสันว่า สักอ้าว เดี๋ยวนะ Blockdit เป็นมี scam แล้วเหรอ <laughs> ไหนๆขอดูหน่อยคุณเช้านี้เป็นยังไงบ้างครับ ไหนใครได้รับ 150,000 ยกมือขึ้นทุกยกทุกคนใช่ครับมันคือ scam ลองเช็คดูทุกคนจะน่าจะได้150มันแจกให้มาให้หมดครับผมแล้วถ้าลองดูใน Pancake ราคารวมอยู่ที่ประมาณ 9K BUSD ในขณะ price impact อยู่มหาศาล 60% บวกใน 3 นาทีแรกทุกคนคงดีใจโหกูรวยแล้วกูรวยแล้วเปล่าจ้าไหน เดี๋ยวบอกคร่าวๆให้นะไอ้ระบบนี้มันหลอกเงินยังไงกระเป๋าที่เรารับนั้นคือเลเวล1ซึ่งทำ <laughs> อะไรไม่ได้ยกเว้นต้องอัปเกรดเป็นเลเวลต่อไปคือต้องใช้ 0.3 BNB แล้วเลเวล3 0.9 BNB หน้าแหมเห็นไหมล่ะก็เป็น 1.1 1.2 BNB ตอนแรกคิดเล่นๆว่าถ้าเลเวล3มันขายได้งั้นเราก็สร้างบัญชีเยอะแล้วก็ส่งไปให้บัญชีเดียวกันแล้วขายทีเยอะจะได้รวย เลเวล1 2 3ส่ง BNB ไม่ได้อ้าวเลเวล3รับ BNB ไม่ได้อ้าว เขาบอกนะครับเรามีอะไรให้ดูเราก็ดูนะครับเราก็ขี้เกียจทำความเข้าใจต่อแล้วเห็นคนสงสัยกันเยอะบอกแค่นี้พออย่าไปยุ่งกับมันจบๆ <laughs> ย้ายมาหากิน แม่ พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราเข้าไปดูหน่อยดีกว่า เลเวล1 2 3โอเคเรามาดูดีกว่าแล้วว่าเลเวลไหนที่จะสามารถทำการได้ อ่าฮะ เมื่อคุณเป็นเลเวล3เสร็จปุ๊บแล้วไงต่ออัปเกรด ค่าแก๊สฟรี Transaction transfer another address cannot receive น่า เออเว้ย อันนี้ผมแทบไม่ต้องทำงานนะครับ ขออนุญาตใช้ของคุณ ขออนุญาตใช้ของคุณเช้านี้นะครับผมในการทำงานของผมด้วยเลยนะครับ <laughs> แล้วกันนะครับ เดี๋ยวส่งไอ้นี่มันก็ถือว่าอยู่ในเข้าข่าย scam เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในเว็บไซต์นะครับผม คือเงื่อนไขของมันอ่ะอาจจะไม่อยู่ในเงื่อนไขของ scam แต่พอเราดูในปัจจัยในการทำเนี่ย มันคือ scam ดีๆนี่เองนะครับ เออเว้ย ฮาว่ะ Scam sure you want up ครับผมอย่างที่ทุกท่านทุกคนเห็นนะครับผมเราได้เจอ scam เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราเจอเร็วด้วยนะครับ เว็บไซต์เข้าไม่ได้ แหม แม่คุณลุนช่อง Address เหลือ0 holder มีการเปลี่ยน AirDrop ที่เกิดขึ้นเราอาจจะไม่ได้ใช้ Address ตัวนี้แล้ว แหมช่างเป็นอะไรที่ดีจริงๆ เราขอไปดูเว็บ3นะอาจจะยังใช้ได้อยู่นะครับผม Welcome คุณจำเป็นต้องเชื่อมต่อ wallet ที่คุณจะสามารถขายได้ Genesis ที่คุณขายได้ Activity Address มีคนที่ อัปเกรดไปจนถึง Genesis ที่สามารถที่จะ Address for Sale คือ 5,333 คนมี Lucky Draw เวลาคุณจะอัปเกรดไปถึง Level 3 นั้น คุณก็ต้อง ใช้เหรียญ เดี๋ยวนะ อัปเกรดจาก Level อ๋อ 0.9 โอเค ก็เป็นราคา มันลดลงนะเนี่ย ตอนเปิดดูครั้งแรกมันราคามากกว่านี้นะครับผม มีคนหลวมตัวไปแล้วใน Shareholder อยู่ 1,658 BNB ก็ราวๆเราประมาณนั้นแหละมั้ง 2,000 กว่าคนละมั้ง Minereum World Metaverse สำหรับผมนะ ถ้า การทำงานมันยุ่งยากนะครับผม ผมจะมองลักษณะหนึ่งไว้คือ Market Cap มันลดลงขนาดไหน ตัวหมุนเวียนมันเยอะก็จริง แต่ถ้า Market Cap มันลดลงขนาดนี้แสดงว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว มันไม่มียอดที่จะเข้ามาเสริมใน Market Cap นะครับผม แล้วก็ไม่มีเงินหมุนเวียนในนั้นนะ พูดเป็นภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาไทยนะก็คือว่า เว็บไซต์นี้ เป็นแชร์ลูกโซ่เต็มรูปแบบนะครับผม หรืออาจจะพูดได้ชัดเจนก็คือมันคือ scam แชร์ลูกโซ่ชัดๆนะครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมว่ารูปแบบมันเป็นยังไงนะ แต่นั่นแหละครับผมที่ชัดเจนที่สุดก็คือมันคือ scam นะครับผมแล้วก็ ไป report กันเยอะๆนะครับ ไม่น่า work นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปร่วม report กันด้วยนะฮะเพราะว่า คุณเอ้ย ไม่ค่อย คือ ถ้าเขาแจก AirDrop เนี่ยแล้วขั้นตอนในการที่คุณจะได้เงินกลับคืนมามันยากขนาดนั้นโดยการที่คุณต้องเสียเงินไปด้วยเนี่ย หลักการคิด สำหรับปุถุชนธรรมดาไม่ต้องมองถึงเทคโนโลยีอะไรก็ตามนะครับผมมองถึงแบบคนธรรมดาที่มองนะ คุณได้ของมาแต่เขาบอกว่าของเนี่ยฟรีนะแต่คุณต้องจ่ายเงินค่าสมาชิก เพื่อที่คุณจะขายของนั้นได้ทั้งที่เขาบอกของนั้นฟรีนะ หลายคนคงจะเข้าใจแล้วนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับผมแล้วก็ไม่ปลอดภัยอย่างที่คิดนะ ใครที่หลวมตัวเข้าไปนะครับผมก็ ถอยกลับออกมาครับผมถอยกลับออกมานะครับผมเป็นห่วงทุกคน ก็ได้คำตอบแล้วนะครับผมน่าจะเป็นคำตอบที่อาจจะไม่ดูดีเท่าไหร่นะครับผมแต่เป็นคำตอบที่ชัดเจนนะว่า scam แน่นอนนะครับผม